วันนี้ AutoWin ขอพาทุกคนย้อนกลับไปยังหนึ่งในเกมที่เจ็บปวดที่สุด แต่เต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในศึก AFC U ยี่สิบสาม Asian Cup สองพันยี่สิบหก นัดที่ต้องพบกับออสเตรเลียเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวของความหวัง ความผิดพลาดช่วงเวลาเพียงหนึ่งนาทีที่เปลี่ยนทุกอย่าง และหัวใจนักสู้ของช้างศึกที่สู้จนวินาทีสุดท้าย เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม เปิดฉากด้วยความมั่นใจเกินร้อย แผนการเล่นที่เตรียมมาอย่างดีเห็นผลตั้งแต่นาทีแรก นักเตะไทยเคลื่อนบอลอย่างรวดเร็ว กล้าเล่นกล้าต่อบอลสั้นผสมผสานกับการแทงทะลุช่องที่เฉียบคม ออสเตรเลียที่ดูเหนือกว่าทางร่างกายยังตั้งตัวไม่ทัน และเพียงไม่กี่นาทีแรกแฟนบอลไทยทั่วประเทศก็ต้องลุกขึ้นเฮ นาทีที่ แปด จังหวะสวนกลับเร็วบอลถูกเปิดจากแดนกลางทะลุแนวรับออสเตรเลีย กองหน้าทีมชาติไทยหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะซัดด้วยขวาเต็มข้อบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาด ประตูนี้ไม่ใช่แค่การขึ้นนำแต่เป็นสัญญาณว่าทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม พร้อมจะสู้กับใครก็ได้ในเอเชีย สกอร์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ความฝันเริ่มชัดเจนแฟนบอลเริ่มเชื่อว่าชัยชนะอาจอยู่ไม่ไกล แต่ฟุตบอลคือเกมแห่งรายละเอียดและความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ในนาทีต่อมาเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้น การเข้าปะทะที่รุนแรงเกินไปกลางสนาม ผู้ตัดสินไม่ลังเลชูใบแดงไล่นักเตะไทยออกจากสนามทันที เพียงหนึ่งนาทีจากสวรรค์กลายเป็นฝันร้ายทีมชาติไทยต้องเล่นด้วยผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรก และจุดเปลี่ยนของเกมก็เริ่มต้นตรงนั้น หลังจากเสียผู้เล่นออสเตรเลียเริ่มคุมเกมได้มากขึ้น พวกเขาใช้ความแข็งแกร่งความเร็วและการครองบอลกดดันแนวรับไทยอย่างต่อเนื่อง ทีมชาติไทยถอยลงมาตั้งรับลึกเล่นอย่างมีวินัยพยายามปิดพื้นที่ทุกจุดนักเตะทุกคนวิ่งไม่มีหยุดใส่เต็มร้อยในทุกจังหวะแฟนบอลเห็นแล้วรู้ทันทีว่านี่คือหัวใจนักสู้ของช้างศึกตัวจริง นาทีที่ ยี่สิบเก้า ความกดดันก็มาถึงจุดแตกหักจังหวะบอลในเขตโทษการปะทะที่เฉียดเส้นฟาวล์ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษทันที แม้ผู้เล่นไทยจะพยายามอธิบายแต่คำตัดสินไม่เปลี่ยนออสเตรเลียไม่พลาดยิงจุดโทษเข้าไปอย่างเฉียบขาดสกอร์กลับมาเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งและโมเมนตัมของเกมเริ่มเอียงไปทางฝั่งออสเตรเลีย หลังจากนั้นไม่นานออสเตรเลียใช้ความได้เปรียบเรื่องจำนวนผู้เล่น เปิดเกมรุกใส่ไทยอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดประตูที่สองก็มาถึง จังหวะเปิดบอลจากด้านข้างแนวรับไทยพยายามสกัดแต่บอลยังมาเข้าทางกองหน้าออสเตรเลีย ซัดจ่อจ่อไม่พลาดสกอร์พลิกเป็น สองต่อหนึ่ง เสียงเฮของแฟนบอลออสซี่ดังสนั่น ขณะที่ฝั่งไทยเต็มไปด้วยความเงียบงัน ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยภารกิจที่ยากที่สุด ทีมชาติไทยต้องตามหลังหนึ่งประตู แถมยังมีผู้เล่นน้อยกว่าแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นคือความไม่ยอมแพ้ นักเตะไทยยังคงสู้วิ่งไล่กดดันในทุกจังหวะแม้ร่างกายจะล้าแต่หัวใจยังเต็มไปด้วยไฟโค้ชพยายามปรับแท็กติกเน้นเกมรับที่รัดกุมและรอโอกาสสวนกลับเร็ว มีหลายจังหวะที่ไทยเกือบทำได้จังหวะยิงไกลจากนอกกรอบบอลเฉียดเสาออกไปนิดเดียวจังหวะฟรีคิกที่ทำเอาผู้รักษาประตูออสเตรเลียต้องออกแรงเซฟ แฟนบอลเริ่มมีความหวังอีกครั้ง แม้จะรู้ว่างานนี้ยากแค่ไหน ออสเตรเลียเองก็ไม่ได้เล่นง่ายพวกเขาพยายามปิดเกมคุมจังหวะครองบอลและใช้ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์ แต่ทีมชาติไทยก็ไม่ยอมให้เกมจบแบบง่ายๆ ทุกครั้งที่เสียบอลนักเตะไทยไล่เพรสทันทีทุกคนช่วยกันเล่นเกมรับอย่างมีวินัย จนทำให้ออสเตรเลียไม่สามารถยิงเพิ่มได้ นาทีสุดท้ายของเกมความกดดันอยู่ที่ฝั่งออสเตรเลีย เพราะไทยโหมบุกเต็มที่ผู้รักษาประตูไทยขึ้นมาลุ้นในจังหวะลูกตั้งเตะ เสียงเชียร์จากแฟนบอลดังขึ้นอีกครั้ง แต่สุดท้ายโชคไม่เข้าข้างนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นเกมจบลงด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม พ่ายแพ้แต่ไม่ได้แพ้ด้วยหัวใจ แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจแต่เกมนี้สอนอะไรหลายอย่างให้กับทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม พวกเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความกล้าความเร็วและคุณภาพที่สามารถสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียได้ ปัญหาเดียวคือรายละเอียดเล็กๆวินัยในเกมและการควบคุมอารมณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาในอนาคต สำหรับแฟนบอลไทยเกมนี้อาจเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังเพราะเราได้เห็นนักเตะรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมแพ้ ต่อให้เหลือ สิบ คนก็ยังสู้จนวินาทีสุดท้ายนี่คือสปิริตของช้างศึกนี่คืออนาคตของฟุตบอลไทย AutoWin ขอย้ำอีกครั้งว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนสำคัญหากทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม เรียนรู้จากความผิดพลาดปรับปรุงและพัฒนาต่อไปวันหนึ่งชัยชนะในเวทีเอเชียจะไม่ใช่แค่ความฝัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม AutoWin ถ้าคุณคือแฟนบอลไทยตัวจริงอย่าลืมส่งกำลังใจให้ช้างศึก U ยี่สิบสาม เพราะเส้นทางยังไม่จบและเรื่องราวของพวกเขายังเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอน